ให้ญาติโยมได้ ทำพิธีจับสลากรางวัลการกุศลนะโยมนะ เอาใครจะได้รางวัล กระเป๋า โอน ใส่ไปวัดกระเป๋าโอลิลี่อันนี้ใครเป็นสปอนเซอร์โอโยม คุณโยมแดงเป็นสปอนเซอร์นะโยมนะและคุณแดงโยมแดงเป็นคนจับ เบอร์อะไรเอ่ยโยม โอ้มีซาวแทร็กด้วยโยมโน่นด้านหลังโน่น สาธุ อ้าวโอ้โหนะ แปลกมากเลยโยม เอาก็มีซาวแทร็กให้ด้วยเนาะนะโยม คุณอะไรนี่หมายเลข เบอร์โทรศัพท์ดีกว่าโยม ลงท้ายด้วย314หมายเลขที่ออก604 624 6314เบอร์โทรศัพท์โยม อ๋อกลับไปแล้วนี่คนรับไปแทนไหมถ้ามีคนรับแทนก็วางไว้แต่นี้ให้พี่แดงรับแทนโยมเอาสาธุ โยมตุ๊กตามาสาธุโยม สาธุ เอากระเป๋าเอาแขนถุงไปด้วย เดี๋ยวเดียวมันก็จะกลับมาอยู่ที่วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมโยมโอลิลี่ยี่ห้อ มีพอสมควรนะโยมนะไม่เหมาะกับอาตมาหรอกอย่างนี้โยมใช่อาตมาเหมาะกับย่ามมันด้านหลังโน้นโยม <laughs> อ้าวโยมเป็นกระเป๋าโอลิลี่นะโยมนะ อ้าวใครเป็นคนจับโยมตุ๊กตาให้โยมตุ๊กตาเป็นคนจับ ใครเจ้าของเบอร์โทรศัพท์ จำเจ้าของโทรศัพท์เขาเองไม่ได้นะโยม <laughs> คุณสมหมาย คุณฟ้าใส เอานะ สาธุสาธุสาธุ เอา อันนี้ฉีกทิ้งนะโยมนะต่อไป <laughs> อ้าว โยมสมหมายมาให้โชคคนถัดไปหน่อย อ้าวโยมมา กระเป๋ากิบลิง หมายเลขที่ออก 555 ผมจะ 559 คุณสิริลักษณ์ ภูเขียว คุณสิริลักษณ์ภูเขียว กลับบ้านแล้วโยม โยม หมายเลขที่ออก 3 N 8 คุณมน มนไหนมนไหน มนจริงเหรอจริงเหรอเบอร์โทรศัพท์ตัวเองจริงใช่ไหม โอเค208โอเคสาธุเอา ให้ พี่แมว มอบให้มนหน่อยสาธุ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 โยมเอาละเรียบร้อย อะไรเหรอ อ้าว ต่อไปกระเป๋าเหมือนเดิม ไฮโซเป็นกระเป๋าใส่กระเป๋าอุ้ย เอาให้โยม ทิติพรเป็นคนจับเนาะโยมเนาะ
ข้างในน้ำแข็ง แพ็คเดียวค่ะ
Number ที่ออกโยม คุณแอนนา คุณแอนนา โอ้สาธุสาธุสาธุฝรั่งมารับเองด้วยนะแอนนาโอเค เอาบอกให้ เอฟ photo เด้อ photo photo สาธุ สาธุโยมสาธุ โอเคเรียบร้อยตัวนี้ทองให้รางวัลทองให้ได้ แล้วก็โยมจับไปดิ มีสองรางวัลใช่ใช่ก็โยม โอเคได้ก็เดี๋ยวโยมส้มค่อยจับตอนหลังเนาะมีสองรางวัลทั้งหมดเนาะ ก็ได้ อาตมาจับก่อนแล้วครับโยมส้มอะไรมีโยมมีบุญสัมพันธ์กับอาตมาโยมก็จะได้เองแล้วเป็น เดี๋ยวแป๊บหนึ่งโยม ต้องอยู่ข้างล่างบ้างที่โยม โยม รู้อาตมาสูงไม่ถึง160โยมสูงเกินนะ โอ้ โยมเอ้ยอะไรเนี่ย Number 3 8 9 3 8 9 Number telephone number ดูเดี๋ยวดูจำต้องสิ โอ้ เดี๋ยวอาตมามอบให้
อันนี้พี่นะ
โยมต้องถ่ายรูปเป็นหลักฐานนะเพื่ออาจารย์ แบล็กเมย์อาตมาบูลลี่อาตมาไม่ได้นะ
ไม่
ไม่ใช่
ไม่เขาติดต่อกันอยู่ เขาติดต่อกันอยู่
สาธุ
มันเป็นไปได้ไงเนี่ย เบอร์ตั้งเยอะตั้ง
อ้าวโยมตอนนี้เป็น รางวัลสร้อยคอทองคำ2 สลึง สุดท้ายของวันนี้นะโยมนะให้โยมแม่ส้มได้เป็นตัวแทนจับโดยให้เชิญชมเชิญ <laughs> อันสุดท้าย อย่าจะโปรยจะโปรย โปรยโยนทีเดียวเลยนะโยมนะ
เขย่าเขย่า
เขย่าเขย่าแล้วก็โยนทีเดียวเลยใช่ใช่
ใส่เขย่า
เชียร์กระจัดมาเลยเขย่าเขย่า
ปิดฝาเขย่าอีกรอบนึง
รางวัลสุดท้ายสร้อยคอทองคำ2 สลึง1 เส้น อภินันทนาการจากพระอาจารย์ใหญ่พระครูปลัดสุวัฒนอาจารคุณเจ้าวาดวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม เอาเลยจ้ะเอาเลยจ้ะหนึ่งอ้าว หนึ่งอ้าวอายุกัน
ให้
จ้ะจ้ะ โอเค หนึ่งสองสาม
อย่ากรี๊ด ห้ามพูดห้ามพูด ห้ามพูด อย่าพูดให้พระอาจารย์พูด
โอ้ number 3 and 4 3 and 4. สาธุโยมมาโยมมา นกปุย นกปุยนกปุย เอาคุณแม่คุณแม่ส้มคุณแม่ส้มแม่ส้ม เอาให้แม่ส้มเป็นคนมอบให้ อย่าแม่ส้มให้ ได้ แม่ส้มมอบให้ อ้าวโยม หลักฐานมีเป็นที่เรียบร้อยแล้วโยม โยมสาธุสาธุสาธุโยม เอาละโยมนะ เอาละกิจกรรมการ หลากรางวัลการกุศลของ วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วก่อนที่จะ อำลาพาจากกันในปีนี้ก็ ขอ ในนามของคณะผู้จัดงานในงานของพระอาจารย์ใหญ่พระครูปลัดสุวัฒนอาจารย์คุณอนุโมทนาบุญกับญาติโยมสาธุชน ทั้งหลายที่มาร่วมงานใน ครั้งนี้นะโยมนะ ปีนี้เป็นปีที่ 12 ของธรรมทูตสัญจรเมือง Alkmaar แล้วก็หวังว่า ในปีต่อไปญาติโยมก็จะคง มั่นคงแล้วก็ เรียกว่ามาร่วมงานกันเช่นเดิมนะโยมนะเรายังระลึกถึงกันระลึกถึงกันเสมอ ญาติโยมมีเวลาญาติโยมบำรุงทนุบำรุงพระพุทธศาสนาก็ขอ พระคุณเจ้าไม่มีอะไรเป็นสิ่งตอบแทนนะโยมเนาะก็ขออานุภาพ แห่ง บุญกุศล อานุภาพหลวงพ่อเพชรพระประธานในศาลาปฏิบัติธรรมวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม หลวงพ่อหนุนพระประธานในอุโบสถวัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัม ได้ปกป้องคุ้มครองญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มาร่วมบุญร่วมกุศลใน วันนี้ให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงนะโยมนะปราศจากทุกโศกโรคภัยเดินทางไปไหนมาไหนก็ขอให้แคล้วคลาด ปลอดภัย ด้วยกันทุกท่านทุกคนนะโยมนะขออนุโมทนาไว้ณโอกาสนี้นะโยมนะก่อนที่จะนั่นก็ขอถ่ายรูป ไว้เป็นที่ระลึก สักภาพหนึ่งนะโยมนะ
แบบใหม่ mini heart ค่ะ
สังโฆเมนาโถสาธุ อนุโมทนาอายุวันเฮงรวยรวยปังปัง